กันต์ พลอย พาชมห้องพักฟื้นหลังคลอดหรูหราเหมือนโรงแรม ห้า ดาว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของพิธีกรคนเก่งอย่างกันต์ กันตถาวร กับภรรยาคนสวย พลอย อัยดา ที่กำลังตั้งท้องลูกคนแรก โดยหนุ่มกันได้โพสต์ภาพของลูกชายคนแรกระบุแคปชั่นว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันที กันตถาวร ชื่อเล่นน้องพร้อมมารายงานตัวครับ ผมเกิดวันพุธที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำหนัก สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ส่วนสูง ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับ และก่อนหน้านี้ทั้งพ่อกันและแม่พลอยก็ได้จัดห้องพักฟื้นในโรงพยาบาลอย่างสวยงาม เพื่อรอต้อนรับน้องพร้อมอีกด้วย ซึ่งห้องนี้เรียกได้ว่าใหญ่โตสุดๆ เหมือนโรงแรมเลยล่ะค่ะ ซึ่งมีเพียงแค่สองห้องในโรงพยาบาลเท่านั้น และต้องจองล่วงหน้า โดยราคาอยู่ในแพ็กเกจประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนั่นเองค่ะขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ